พุธพยากรณ์ภัยพิบัติโลก และคัมภีร์กัปป์สุดท้ายตอนที่ 2 รายละเอียดของมหันตภัยที่จะเกิดขึ้น รายละเอียดของมหันตภัยที่จะเกิดขึ้น สถานที่แห่งแรกในประเทศไทย ที่จะได้เผชิญกับ ลาวาร้อน จากไฟนรกใต้โลก จะเกิดขึ้นจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของจังหวัดแรกในภาคอีสาน ตามรอยต่อของจังหวัดที่ติด กันกับแนวยาว เริ่มแรกจะมีลักษณะเป็นแนวแยกของแผ่นดิน คดเคี้ยวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ธารโลหะร้อนจะไหลลาม แผ่ออกไปเป็นบริเวณกว้าง ข้ามวันข้ามคืนติดต่อกัน จากนั้นพายุที่รุนแรงจะพาน้ำมาดับไฟ ก่อให้เกิดน้ำท่วม และโรคร้ายที่จะระบาดอย่างรุนแรง จนในที่สุดเยียวยาได้ โดยเฉพาะอหิวาตกโรค สายพันธุ์ใหม่ที่มนุษย์เชื่อว่า ได้กำจัด จนหมดไปจากโลก นี้แล้ว แต่หารู้ไม่ว่ามันกำลังฟักตัว และจะมีฤทธิ์ร้ายแรงกว่าเดิม ซึ่งสามารถฆ่าชีวิต ผู้รับเชื้อได้ในเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ท้องฟ้ามืดมิด ฝนเริ่มตกหนักทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้ง น้ำจะ เอ่อขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าท่วมแผ่นดิน ในหลายๆพื้นที่ พายุไซโคลนจะพัดกระหน่ำและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 160 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พัด ผ่านกรุงเทพ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา ตึกแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อยู่ใกล้กับสะพาน กลางเก่ากลางใหม่ ในย่านฝั่งธนบุรี จะพังทลาย มาจาก โหมกระหน่ำ การโหมกระหน่ำและความบ้าคลั่งของพายุ มีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 600 คน ในเวลาหลังจากนั้นไม่นานนัก ตึกสีขาวที่อยู่ริมแม่น้ำฝั่งตรงข้าม จะพังทลายลงมา ยอดตึกที่พังทลาย จะแลเห็นโผล่เหนือน้ำเป็นอนุสรณ์ของคราบน้ำตา หลังคาบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงก็จะปลิวว่อน เสาไฟฟ้าจะล้มระเนระนาดด้วยความรุนแรงของลมพายุ ผนังตึกส่วนหนึ่งจะร่วงลงมากองกับพื้น ลมพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงอย่างเหลือคณานับ กรุงเทพปริมณฑลเกิดพายุ ยุบตัวของแผ่นดินลงอย่างรวดเร็วเวลาประมาณ 5 นาที โดยไม่มีสิ่งที่จะบอกว่าเป็นบ้านเมืองมาก่อน จะกลายเป็นท้องทะเลทั้งหมด ลางบอกเหตุนี้มีวิศวกรท่านหนึ่ง ได้ลงไปในอุโมงค์ใต้ดิน ได้สร้างเสียงและเครื่องมือตรวจสอบ พบความเคลื่อนตัวของแผ่นดินอย่างชัดเจน เมื่อแผ่นดินยุบตัวลงมาระบบไฟฟ้า 17 จังหวัดรอบกรุงเทพที่เป็นเครือข่ายเดียวกันจะเกิดระเบิดขึ้น และเกิดเป็นทะเลเพลิงไหม้อย่างรวดเร็ว เทือกเขาตะนาวศรีในจังหวัดราชบุรีจะพังทลายลงมา เนื่องจากแผ่นดินไหวที่รุนแรง ซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นถึงภูเขาไฟที่ซุกซ่อนอยู่ หลังจากนั้นไม่นานภูเขาไฟลูกแรกในประเทศไทยจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เสียงดังกึกก้องกัปนาทดังมาถึงกรุงเทพ ธารลาวาจะไหลไปสู่ฝั่งพม่า ไม่นานนักระเบิดลูกที่สองและลูกที่สามก็จะตามมา ลูกที่สี่จะมีความรุนแรงถึงที่สุด ซึ่งจะสร้างความอำมหิตให้กับภาคเหนือและภาคอีสานต่อไป เกิดแผ่นดินไหวที่ตัวเมืองบุรีรัมย์เสียชีวิตทันที 53 คน ผู้บาดเจ็บที่เหลือจะเสียชีวิตมากมายในระหว่างทางไปโรงพยาบาล เกาะสมุยจะถูกลบจากหายไปจากแผนที่โลก เนื่องจากแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงและเกิดพายุรวม รวมทั้งคลื่น ยักษ์ซัดกระหน่ำ ทั้งเกาะจมหายไปในใต้ท้องทะเลอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมา สมุทรปราการจะจมหายลงไปในท้องทะเล ครึ่งเมืองอย่างถาวร เนื่องจากลมพายุที่โหมกระหน่ำบวกกับน้ำทะเลหนุนสูง น้ำจะท่วมอย่างรวดเร็วและมีสายน้ำเปลี่ยนทิศ ไหลผ่านเมืองอย่างน่ากลัว ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากหายนะครั้งนี้ จะถูก นำส่งโรงพยาบาล แห่งหนึ่งอยู่ใกล้กับห้าง สรรพสินค้าชื่อดัง ในย่านสำโรง และโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นประตูต้นทาง ของกระแสน้ำที่ไหลเปลี่ยนทิศ แต่จะเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดของเมืองสมุทรปราการ จังหวัดตรังเกาะทุกเกาะจะจมหายไป เนื่องจากลมพายุที่รุนแรง ทะเลที่บ้าคลั่ง ที่กบกลืนหมู่เกาะให้หลับลึก ไปอย่างรวดเร็ว เกิดภูเขาไฟระเบิดในจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างกระทันหัน จนยากที่ผู้คนในบริเวณนั้นจะตั้งตัวทัน และจะเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด มีจำนวนเด็กและผู้หญิงเสียชีวิตมากกว่าผู้ชาย ณ บ้านกุดฉิมอำเภอ หนองเรือจังหวัดขอนแก่น จะเกิดภูเขาไฟ แห่งที่สอง ระเบิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ500คน ที่บ้าน โพอำเภอ ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย จะเกิดแผ่นดินไหวและมี ลาวาจากภูเขาไฟ ไหลขึ้นตัวทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า มีผู้เสียชีวิต ร่วมพันคน กระบี่จะถูกพายุ พัดกระหน่ำ ผืนดินทางด้านตะวันออกจะหายไป ชาวบ้านประมาณ180คนจะถูกกลืนหายไปใต้ท้องทะเล ชุมพรจะเผชิญพายุฝนที่รุนแรง คลื่นจัดน้ำท่วม สูง สารการ ศาลกรมหลวงชุมพร จะเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ อุทยานภูรินทร์ นางย่อง สิมิรินจังหวัดพังงา ถูกคลื่นยักษ์ซัดหาย ภูเก็ต ถูกพายุถล่มอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งเกาะหายไปจากแผนที่โลก มีผู้เสียชีวิตประมาณ 60,000 คน 40,000 ถึง 60,000 คน นครศรีธรรมราชจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ มีผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 คน พังงาน้ำท่วมแผ่นดินจะถูกกลืนหายลงไปในท้องทะเล ปัตตานีฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมทั้งจังหวัด แต่วัดช้างให้ของหลวงปู่ทวดจะปลอดภัย รูปปั้นหลวงปู่ทวดจะแสดงปาฏิหาริย์ ลอยน้ำขวางกระแสน้ำเชี่ยว น้ำจะแห้งวัดช้างให้จะกลายเป็นเกาะกลางน้ำ เกาะปันหยี จังหวัดพังงา เกิดน้ำท่วมสูงและพายุที่รุนแรงโหมกระหน่ำพัดเกาะ หายสาบสูญอย่างถาวร ผู้คนเสียชีวิตทั้งเกาะ เขื่อนบางลางจังหวัดนราธิวาส ถูกเคลื่อนจากทะเลซัดกระหน่ำจนกระทั่ง เขื่อนแตก น้ำทะลัก เข้าท่วมแผ่นดิน รวมทั้งน้ำทะเลที่ถาโถมเข้าสู่แผ่นดินอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งไม่มีนราธิวาส หลงเหลืออยู่ในแผนที่โลก บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดจะถูกคลื่นยักษ์ไซโคลนกระหน่ำแผ่นดินหายไม่มีเหลือ ยะลาถูกทะเลบ้าคลั่งโหมกระหน่ำน้ำทะเลสูงแผ่นดินหายเหลือเพียงเกาะเล็กๆเท่านั้น ที่จะมีชื่อเรียกใหม่ว่าเกาะยะลา จังหวัดสงขลา น้ำท่วมสูงเกาะ ทุกเกาะจมหาย จะเหลือเพียงหาดใหญ่บางส่วนที่น้ำจะไม่ท่วมถาวร ชลบุรี ชายฝั่งทะเลบางแสน ถูกคลื่นยักษ์ 4-5 เมตรซัดกระหน่ำอย่างรุนแรง จนกระทั่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งพังพินาศ แต่น้ำทะเลจะไม่ท่วมถาวร แปดริ้วน้ำท่วมถึงสองฝั่งบางปะกงจนถึงฐาน หลวงพ่อโสธร จังหวัดนครราชสีมา เกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นประวัติการณ์ กระแสน้ำจะ ท่วมสูงถึงฐานของอนุสาวรีย์ย่าโม กาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์จะมีปัญหา น้ำไหลอ้อมเขื่อน ท่วมด้านล่างเสียหายบางส่วน รวมทั้งน้ำท่วม สูงแผ่นดินหายถาวร ครึ่งจังหวัด เกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างกึกก้องกัมปนาทที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อน สิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ จะพังทลาย กระแสน้ำที่เชี่ยวกราด จะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 200 คน ทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างก็ได้รับความบอบช้ำ ด้วยกันทั้งสิ้น จะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใดที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่ อาจได้รับการปกป้องบรรเทาภัยพิบัติได้เบาบางลงไปได้บ้าง ข้อมูลทุกสิ่งที่กล่าวมานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ระดับความรุนแรงจะไม่เปลี่ยนแปลง ได้อย่างแน่นอน ดังเช่นภูเขาไฟที่กล่าวมา จะเกิดในสถานที่หลายแห่งนั้นอาจเกิดระเบิดกึกก้องกัปนาทรวมกัน ในสถานที่แห่งเดียวกันมีความรุนแรงมากกว่าปกติ กล่าวคืออาจมี ลาวาพุ่งสู่ท้องฟ้าสูง เป็นพิเศษถึง 6 กิโลเมตรเป็นต้น เหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานั้น จะมีอยู่วันหนึ่งที่เหตุการณ์รุนแรงที่สุด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาล จะกระแทกลงมายังโลก เป็นพลังงานที่เกิดจากลม พายุสุริยะ อันเนื่องมาจากจุดดับ บนดวงอาทิตย์จุดที่ 11 มนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้พบกับเหตุการณ์ ที่น่าสะพรึงกลัว บรรยากาศช่วงแรกๆจะรู้สึกหดหู่ เวิ้งว้าง ท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานลมจะแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลมจะแฝดเสียงกึกก้องดังที่สุด ดังตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เป็นเสียงของพญามัจจุราช ที่พิพากษาโลก ในด้านความเป็นมนุษย์ ทุก ชั่วคนจะถูกประหารชีวิต และจะตายอย่างทรมานไม่เว้นแม้แต่ผู้นำสังคม ผู้นำเศรษฐกิจผู้นำลัทธิ ส่วนคนดีจะได้รับการ ละเว้นเอาไว้ ให้ทำความดีโดยไม่มีอุปสรรคต่อไป ปลายปีพ.ศ. 2548 นี้ จะเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของโลก ซึ่งจะส่งผลให้มีคนตายจำนวนมหาศาล ส่วนผู้ที่รักษาศีลห้าขึ้นไปจะรอด และอีก5 ปีต่อไป น้ำท่วมภาคใต้ และจะร้ายแรงมากกว่าสึนามิหลายเท่า ผู้คนที่รอดชีวิตจำเป็นต้องเดินขึ้นเหนือเพื่อให้พ้นภัย โดยระหว่างทางจะพบกับคนตายเกลื่อนกลาดเป็นจำนวนมาก คนที่ไม่เคยเข้าวัด ก็จะรีบเข้าวัดซะตอนนี้ยังทัน รีบหาของดีวัตถุมงคลติดตัวไว้ แต่ถ้าเป็นคนดีมีศีลอยู่แล้ว ก็ยิ่งดี และสุดท้ายให้นั่งสมาธิ เพราะไม่มีสิ่งใดจะช่วยเราได้นอกจากสมาธิ และผู้ปฏิบัติสมาธิที่ได้รับอภิญญาเรียกว่าให้อยู่ใกล้คนดีเข้าไว้ พระศรีอริยะเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตในตอนนี้จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านลงมาเกิดในคราวนี้ไม่ใช่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า แต่เพื่อช่วยให้ผู้คนรอดพ้นจากเหตุการณ์อันเหลือที่มนุษย์จะรับมือได้ไหวในครั้งนี้ เพื่อช่วยให้พ้นจากภัยสงครามครั้งมหึมา ที่จะให้คนตายจำนวนมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านอาจจะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ แต่ยังไม่แสดงตัวเท่านั้น หากท่านไม่แน่ใจว่าตัวท่านมีความดี พอที่จะรอดพ้นจากมหาภัยพิบัติครั้งนี้แล้วก็ ขอให้หาของดีติดตัวไว้เป็นอย่างดี หรือถ้าหาของดีไม่ได้จริง ก็จงทำตัวของท่านให้เป็นคนดี เพื่อความดีจะรักษาตัวของท่านเอง หากท่านไม่เชื่อก็จงอย่าพึ่งปฏิเสธ เช่นโรคที่ตาเปล่าของเรามองไม่เห็น แต่เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันไม่มี เพราะเรามีเครื่องมือ คือกล้องจุลทรรศน์ที่จะส่องเห็นแล้ว ส่วนเรื่องอย่างอื่นเช่นที่กล่าวมาแล้วก่อนหน้า เครื่องมือที่จะเห็นก็มีแล้ว คือการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ ที่ท่านจะใช้เครื่องมือหรือ รู้วิธีเครื่องมือนั้นอย่างถูกต้องหรือไม่เท่านั้น ไม่เชื่ออย่ารบหลู่จงหมั่นทำดีเพื่อรักษาชีวิต รอดเถิด ในนิมิตบอกว่า อีกประมาณ5 ปีจะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ปี 2554 แผ่นดินไทยที่สาบสูญบริเวณที่หายถาวร ทั้งแผ่นดินนราธิวาสสตูล พังงาภูเก็ตหมู่เกาะสิมิรัน หมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะ ตะรุเตา หมู่เกาะทะเลตรัง ตราดเกาะช้าง หมู่เกาะทะเลตราดสมุย เกาะพะงัน อ่างทอง ชะอำ บริเวณที่เหลือเพียงบางส่วน จะกลายเป็นเกาะเล็กๆ เกาะยะลาเกาะปัตตานี เกาะพัทลุงเกาะสิชล ขนอมเกาะหัวหินเกาะหาดทรายรีชุมพร บริเวณที่หายไปส่วนใหญ่จะเหลือเพียงบางส่วน ยะลาหาดใหญ่พัทลุงตรังสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีสมุทรปราการอุบลราชธานี แผ่นดินริมแม่น้ำโขงตลอดแนวกาญจนบุรีและอื่น ประเทศไทยจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ได้แก่พื้นที่ในส่วนภาคกลาง อันเป็นพื้นที่ใหญ่ของประเทศและบริเวณในภาคใต้ ที่จะถูกแบ่งออกเป็น2เกาะใหญ่ๆได้แก่ 1 บริเวณที่ ตั้งแต่ชุมพรฝั่งตะวันตก ท่าแซะระนองสุราษฎร์ธานี ฝั่งตะวันตกบริเวณด้านบนของอำเภอ พนมทวน อำเภอเทียนชาอำเภอบ้านนาเดิม นครศรีธรรมราชตอนบนขนอม 2 บริเวณที่ตั้งจังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราช ที่ต่อแดนกับจังหวัดกระบี่ด้านบน ฉวางร่อนพิบูลชะอวด จังหวัดตรังด้านตะวันออก นอกจากนี้ยังมีเกาะเล็กเกาะน้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่อีกหลายเกาะได้แก่เกาะ สัตว์ เกาะละยา ยะลา เกาะปัตตานี เกาะพัทลุง เกาะสิชล ขนอม เกาะหัวหิน เกาะหาด ทราวรีชุมพร บริเวณที่ จะกลายเป็นพื้นที่ดินติดเกาะติดกับทะเลได้แก่สงขลาด้านตะวันตก ยะลาทางด้านตะวันออก หาดใหญ่กระบี่ตอนบน ด้านที่ติดกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี และด้านที่ติดกับจังหวัดพังงา ตอนกลางของจังหวัด สุราษฎร์ธานี ตั้งแต่อำเภอพนวน พนม อำเภอพนม อำเภอเคียนชา จดเขตจังหวัดกระบี่ ชุมพรด้านใน ท่าแซะตอนล่าง ของเมืองประจวบคีรีขันธ์ และถนนเพชรเกษม ฝั่งตะวันออกตลอดแนวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โปรดติดตามตอนที่ 3 พยากรณ์ภัยพิบัติโลกและคัมภีร์กัปป์สุดท้าย เจริญในธรรม